เมื่อทรงเลือกได้ภูมิสถาน อันเป็นที่ตั้งแห่งรัตนบัลลังก์ และประทับนั่งขัดสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐาน มีพระกมลสันดานมุ่งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ในเวลาสายัน พระยาวัสวดีมาร ผู้เฝ้าติดตามพระโพธิสัตว์ทุกย่างก้าวพระบาท แสวงหาโอกาสเป็นนิตยการ ที่ดำริจะกระทำอันตรายแก่พระโพธิสัตว์ นี้ให้พ้นพิสัยไปได้ จึงบัญชาให้พลเสนามารอันมีพักมีภัยต่างๆญาตราโยธาทัพ สู่โพธิพฤกษ์มณฑล เข้ายุทธนาการพร้อมศาสตราวุธ พระโพธิสัตว์ ดำรัสเรียกทศพล คือพระยาบารมีทั้ง10พระยามาราธิราช เห็นพระมหาบุรุษ ทรงสถิตโดยปกติอาการมิได้หวั่นไหว ยิ่งมีความพิโรธเป็นกำลัง สำแดงเดชบังเกิดเป็นพายุใหญ่ บันดาลฤทธิ์ให้หาฝน นานาวิธาวุธ ตกลงมาแต่นภากาศ แต่ครั้นเมื่อตกลงมา ฝนอันตรายทั้งหลายก็กลับกลายเป็นทิพมาลา เลื่อนลอยลงบูชาแทบพระยุคลบาทไปทั้งสิ้น พระยามาราธิราช สงสัยช้างคิริเมขลทิพยหัตถี เพื่อทวงสิทธิ์เหนือรัตนบัลลังก์ โดยอ้างเหล่ามารบริษัททั้งหลายเป็นสักขีพยาน แต่พระโพธิสัตว์ตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้อุบัติขึ้น ด้วยบุญบารมีแห่งเรา ใหญ่ท่านจึงไม่ด่วนหลีกไปเสีย ด้วยโพธิสมภารานุภาพ ก็อุบัติบันดาล ให้พระแม่ธรณีผุดขึ้นจากปฐพี กราบทูลว่า ข้าพระบาท ทราบซึ่งสมภารบารมี ที่พระองค์สั่งสมอบรมบำเพ็ญมา น้ำทักษิโนทก ที่ตกลงชุ่มอยู่ในเกศาข้าพระพุทธเจ้านี้ มีมากหาประมาณมิได้ ข้าพระองค์ จะมีกระแสใสสินโททก ให้ตกไหลหลั่งประจักษ์แก่นายนาในครานี้ อันกระแสชนที่หลั่งไหลออกมาจากเกศโมลีแห่งพระแม่ธรณี ก็นองท่วมไปในที่ทั้งปวง หมู่เสนามารทั้งหลาย มิอาจดำรงกายอยู่ได้ ก็ลอยไปตามกระแสน้ำนั้น พระยามาราธิราช เห็นมหัศจรรย์ดังนั้น ก็ครั่นครามขามพระเดชพระคุณ ถวายวันธนาอัญชุลีพระโพธิสัตว์ แล้วกลับสู่เทวพิภพ ครั้นล่วงเข้าราตรีปฐมยาม ในราตรีดิถีเพ็ญเดือนหกวิสาขฤกษ์นั่นเอง พระโพธิสัตว์ ทรงเจริญฌานสมาบัติ8ให้บังเกิดแล้ว ทรงปรารถนาเพื่อจะระลึกถึงบุพเพนิวาสานุสติญาณ ด้วยกำลังพระอภิญญา ทรงระลึกถอยหลังลงไปว่า ในชาติภพโน้น เสวยพระชาติเป็นพราหมณ์ กษัตริย์ พ่อค้า สัตว์เดรัจฉาน ในชาตินั้นทรงมีนามชื่อนั้น ทรงมีวรรณะและสันฐานอย่างนั้น ได้เสวยทุกข์และสุขอย่างนั้น ทรงบำเพ็ญบารมีอย่างนั้น เห็นแจ้งตลอดไปในที่สุด สี่อสงไขยแสนมหากัป นับได้550 ชาติ ดังปรากฏ ในนิบาตชาดก ครั้นล่วงเข้าเวลามัชฌิมยามสมัย ก็ทรงสำเร็จตรัสรู้ในทิพยจักษุญาณเห็นแจ้งประจักษ์ในพระญาณตลอดทั่วไป ในคติกำเนิดแห่งเวไนยสัตว์ที่จะบังเกิดในที่ต่ำช้าหรือประณีต มีพนะอันชั่วหรือดี อันจะถึงซึ่งทุคติหรือสุคติ อันควรแก่อกุศลและกุศลของสัตว์จำพวกใดๆ ทรงเห็นประจักษ์แจ้งตลอดว่าสัตว์ทั้งหลายจำพวกที่ประกอบไปในกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต ประกอบกรรมตามมิจฉาทิฏฐิ เมื่อทำลายเบญจขันธ์เบื้องหน้าจุติไปบังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ ส่วนจำพวกที่ประกอบไป ในกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ประกอบกรรมตามสัมมาทิฏฐิ เมื่อทำลายเบญจขันธ์เบื้องหน้าจุติไปบังเกิดในสุคติภพ ครั้นล่วงเข้าเวลาปัจฉิมยามสมัยใกล้รุ่งอรุณ จึงยังพระญาณลงพิจารณาในปัจจยาการ อันเป็นที่สั่งสมแห่งพระบรมสรรเพชญพุทธเจ้าทั้งปวง ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทธรรม ทรงเห็นแจ้งว่า อวิชชา คือโมหะอันครอบงำสันดาน ปกปิดกำบังปัญญา มิให้เห็นแจ้งในพระไตรลักษณ์ญาณว่า
สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา
และอริยสัจธรรมทั้งสี่ พอลุเวลารุ่งอรุณ แสงทองส่องอารามฟ้า พระโพธิสัตว์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญู